สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นไผ่สีสุกทองค่ะ ไผ่มงคลอีกหนึ่งสายพันธุ์เลยนะคะ ตัวนี้ ใบสวยค่ะ ใบเล็กๆ ลำลายค่ะ เป็นไผ่มงคลก็ว่าได้นะคะ ตัวนี้ ลำสีทองตัดสลับกับสีเขียว สวยๆเลยค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร ตัวนี้ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ สังเกตว่าเขาแทงใบแล้วก็มียอดใหม่ แทงออกมา สอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ